สวัสดีครับ หมอกอล์ฟนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับ แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมครับ ในช่วงที่สถานการณ์ไวรัสกำลังระบาดแบบนี้นะครับ การที่เราจะดูแลสุขภาพให้ดีต้องกินร้อนช้อนตัวไม่สุมหัวชัวล้างมือนะครับ การกินร้อนเนี่ยนอกจากอาหารสุกๆร้อนๆแล้วนะครับ การรับประทานเครื่องดื่มร้อนๆสมุนไพรดีๆ ก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานจากภายในให้ต่อสู้กับไวรัสได้นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำเครื่องดื่มสมุนไพรครับ ชาหอมกฤษณาครับ ซึ่งมีส่วนประกอบของแก่นกฤษณาและใบกฤษณา เป็นของดีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรภายใต้สิทธิบัตรคนไทยรายแรกของโลกด้วยนะครับ ที่บอกว่าดีแล้วก็เสริมภูมิต้านทานเพราะว่ามีสารโพลีฟีนอลครับ ซึ่งช่วยในการต้านอนุมูลอิสระสูงเลยครับ ก็จะชะลอชราได้นะครับ ควบคุมความดันโลหิตสูงได้นะครับ ลดไขมันในเลือดนะครับ เพิ่มไขมันตัวดี ลดไขมันตัวเลวนะครับ ลดน้ำตาลในกระแสเลือดครับ เพราะว่ามีส่วนในการยับยั้งเอนไซม์อะไมเลสให้ย่อยแล้วก็ดูดซึมเจ้ากลูโคสช้าลง ก็จะป้องกันฟันผุได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญช่วยบำรุงปอด บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง เพิ่มความจำที่ดีครับ เพิ่มการเผาผลาญไขมันก็ทำให้อ้วนช้านะครับ และก็มีส่วนในการช่วยในการทำลายเยื่อหุ้มเซลล์แบคทีเรีย ก็ป้องกันท้องเสียแล้วก็ไทฟอยด์ ประโยชน์เยอะขนาดนี้แล้วยังไม่พอนะครับ ในเครื่องดื่มชาสมุนไพรกฤษณาเนี่ยนะครับ ยังมีดอกคำฝอยช่วยลดความดัน ลดไขมันในเลือดนะครับ ยังมีชะเอมเทศช่วยแก้เจ็บคอแล้วก็บำรุงหัวใจ และก็ยังมีหญ้าหวานช่วยลดน้ำตาล แล้วก็ไขมันในเลือดได้ด้วย ดีขนาดนี้หาเครื่องดื่มดีๆแบบนี้มาดื่มได้ทั้งแบบร้อนและชงทิ้งไว้ไปแช่ตู้เย็นดื่มก็ได้นะครับ หาสิ่งดีๆบำรุงร่างกายกันเพื่อต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ